ประเทศที่เกือบจะหายไปจากแผนที่โลก เขาสู้จนกลายเป็น เสือดิจิทัล ได้ยังไง เอสโตเนีย จิตวิญญาณที่ไม่ยอมสยบกับการกำเนิดใหม่ที่โลกต้องจารึก คุณเคยสงสัยไหมว่าประเทศที่โดนพายุสงครามถล่มซ้ำแล้วซ้ำเล่า ถูกมหาอำนาจกลืนกินจนแทบไม่เหลือชื่อชาติอยู่บนโลก กลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้อย่างยิ่งใหญ่และล้ำสมัยกว่าใครเพื่อนได้ยังไง นี่ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันแต่นี่คือเรื่องจริงของเอสโตเนีย ดินแดนเล็กๆริมขอบทะเลบอลติกที่หัวใจโคตรแกร่ง ลองนึกภาพตามนะครับตลอดหลายร้อยปีที่ผ่านมาคนเอสโตเนียแทบไม่มีโอกาสได้หายใจในฐานะเจ้าของบ้านเลย เดี๋ยวอัศวินเยอรมันบุกเดี๋ยวสวีเดนเข้ามายึดแล้วตามด้วยจักรวรรดิรัสเซียที่เข้ามากดทับอีกนานแสนนาน แต่เชื่อไหมครับ ยิ่งถูกกดดันจิตวิญญาณความเป็นไทยของพวกเขากลับยิ่งพุ่งพล่าน จนมาถึงจุดพีคในช่วงสงครามโลกที่พวกเขาต้องเผชิญกับฝันร้ายทั้งนาซีและโซเวียตที่ผลัดกันเข้ามาย่ำยีดินแดนนี้จนบอบช้ำ แต่คนเอสโตเนียเขาไม่ยอมแพ้ครับ สิ่งที่ทำให้โลกต้องอึ้งคือตอนที่พวกเขาเรียกร้องเอกราชคืน พวกเขาไม่ได้คว้าปืนขึ้นมาสู้แต่พวกเขาใช้ เสียงเพลง ครับ ใช่ครับ การปฏิวัติที่ใช้บทเพลงนับแสนเสียงประสานกันจนกำแพงเผด็จการพังทลาย มันคือพลังแห่งวัฒนธรรมที่เปลี่ยนโลกจริงๆ และพอได้อิสรภาพกลับมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด แทนที่เขาจะมัวแต่นั่งเสียใจกับซากปรักหักพัง ผู้นำรุ่นใหม่เขามองข้ามช็อตไปไกลลิบ เขาตัดสินใจพาประเทศก้าวกระโดดเข้าสู่โลกไซเบอร์แบบเต็มสูบ กล้าทิ้งระบบเก่าที่รุงรังแล้วสร้างโลกเสมือนที่ทุกอย่างเชื่อมต่อด้วยปลายนิ้ว จนกลายเป็นบ้านเกิดของเทคโนโลยีที่คนทั้งโลกใช้กัน และกลายเป็นประเทศต้นแบบที่ผู้นำทั่วโลกต้องมาดูงาน จากชนชาติที่เกือบจะสูญสิ้นวันนี้พวกเขากลายเป็นไอดอลของคนทั้งโลกไปแล้ว คุณคิดว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้คนในประเทศเล็กๆนี้มีความกล้าหาญที่จะเปลี่ยนโชคชะตาตัวเองได้ขนาดนี้ แล้วถ้าเป็นเราและเราจะกล้าเปลี่ยนตัวเองให้เหมือนที่เอสโตเนียทำได้หรือไม่ นี่คือเรื่องราวของความหวังที่ไม่มีวันตาย และการพิสูจน์ให้เห็นว่า เล็กแต่พริกขี้หนู ของจริงมันเป็นยังไง